เต่าครับผม เต่าน้อย มีอยู่ครับปลานิล แต่มันบ่โผล่ครับอยู่ลึกครับผม ยิงไปก็คือบ่อยากโดนหรอกครับอยู่ลึก มันโผล่ขึ้นจักหน่อย ลง โดนบ่ครับ โอ้ สายที่ไหลออกลุดๆๆๆเอาโดนครับผม ปลานิลครับผม ดึงสายแล้วครับเข้าป่าแล้วครับ ปลดปลาก่อนครับผม ดึงแล้ว ครับตัวปลาครับผม ปลานิลครับ ใช่ครับประมาณกับครึ่งโลนะครับตัวใหญ่อยู่ครับตัวนี้ โอเคครับ ปลดปลาก่อนครับปลานิลครับผม ใช่ประมาณกับครึ่งโลนี่แหละครับ แต้มแรก มีกิ่งไหมโอ้มาละ อยู่บนต้นไม้ครับผม ต้นดอกสีส้มๆเนี่ยครับ โมเมนดอกไม่มากสีส้มๆ ต้นอย่างผมก็บ่รู้ครับผม ปลาขึ้นดีอยู่ครับแต่น้ำมันตื้นครับลูกดอกจมครับ ว่าจะดึงขึ้นได้เมื่อกี้นี่ก็ดี ผมก็ว่าสิเปลี่ยนหมายแล้วครับผม ปลาลายอยู่ครับแต่มันน้ำตื้นครับผมลูกดอกจม หมดสีผมก็สิขอเปลี่ยนหมายแล้วครับ ซุ่มยิงเราฝั่งผมแล้วครับ ครับแต้มแรกครับผมปลานิลครับ ใช้กับเครื่องโล่ผมแล้วครับ ครับประมาณนี้ครับ ได้บ่ครึ่งโล น่าจะ บ่ถึงโลบ่ถึงครึ่งโลหรอกครับผม 3-4 ขีด 4 ขีด โอเคครับผม ครับฝูงปลานิลครับผม ลองยิง โดนบ่ครับ ยิงใส่ฝูงปลานิลเลยครับเมื่อกี้นี่ โดนบ่ เงียบเงียบ โอ้ เสือกจนหมดปอกครับจะไกลจะใกล้ครับ เป็นฝูงเลยครับ ไม่รู้จะโดนบ่ เงียบๆไม่น่าจะบ่โดนนะครับ บ่โดนครับผม แต้มแรกก็ขึ้นต้นนี่แหละครับต้นหมากสีส้มๆนี่แหละครับ มันตื้นครับ ตื้นเลยยิ่งลูกดอกจมดึงขึ้นยากครับก็เลยลงมาข้างล่างเลาะ ซุ่มยิงเลาะฝั่งนี่ครับ ปลาก็ขึ้นดีอยู่ครับ พลาดไปแล้วครับ 5 6 7 ตัวครับผม โอ้โดนบ่ครับ ยิงเป็นฝูงกับโดนบ่ 6 7 ตัวเมื่อกี้นี่ บ่โดนจักตัวครับผม โอ้ฝีมือตกแล้วครับ เงียบเลย ยิงไล่หลังครับ กำลังลอยออก บ่โดนครับผม ตกเป็ดน้ำครับผม ปลานิลครับผม เห็นพอตะล่างๆครับ ลม นิลครับผม โดนบ่ โดนครับ ปลานิลครับผม โดนไปแล้วครับ สายติงแล้วครับ ปลดปลาก่อนครับผม โดนไปแล้วครับปลานิลครับผม แต้มสองครับผม ปลดปลาก่อนครับ ตัวบ่ใหญ่เนาะครับ ใช้ประมาณ3 ขีดนี่แหละครับ ตัวเล็กๆ แต้มสองครับผม แต้มสองแต้มสองโอ้มาแล้วครับ โอ้ เข้าตาเลยครับผม แน่นอนขนาด โอเคครับ ใส่กับประมาณ3 ขีดนี่แหละครับ3 ขีดกับ4 ขีดนี่ครับ แต้มสองครับผม อยู่เลาะฝั่งครับผม ถอยหลังไปละไปแล้วครับปลานิลครับผม ขึ้นน้ำก็แห้งแล้วครับปลาบ่อยากเข้าแล้วครับผม นี่ก็ใกล้จะเที่ยงแล้วครับผม มาตั้งแต่7 โมงครับผม มาก็ได้ปลา2 ตัวครับผม ลมก็แรงอยู่ดอกครับ ปลาก็บ่อยากเข้าแล้ว ลม แรงจัง เป็นฝูงเลยครับปลานิลครับ ไปลองยิงดูนะครับจะโดนอยู่บ่ โดนบ่ บ่โดนครับผม <laughs> เป็นฝูงก็บ่โดนครับ โอ้ บ่แม่นนะมื้อนี้ ฝูงมาอีกแล้วครับ โดนบ่ครับ เงียบๆ บ่โดนอีกแล้วครับ โดนบ่ครับ โดนบ่ อ๋อโดนครับ โดนไว้แล้วครับ ดึงสายแล้วครับ ไปไกลแล้วครับปลดปลาก่อนครับผม ได้ตัวแล้วครับผม ใส่ประมาณ 3-4 ขีดคือเก่าแล้วครับผมแต้มที่3ครับผม โอเคครับปลดปลาก่อนครับผม ปลดปลาก่อนครับผม ถึงไปไกลแล้วครับ ปลานิลครับผม โดนไปแล้ว โดนแล้วครับปลานิลครับผม ปลดปลาครับ ที่กิ่งไม้ครับผม ใส่ก็สิประมาณ 3-4 ขีดคือเก่าแล้วครับผม ง่ายหรอก แต้ม3ครับผม โอ้ สั่นอยู่เด้อตรงนี้ โอเคครับเกือบจะบโดนครับผม โอเคครับ ปลาครับประมาณนี้ครับผม ใหญ่อยู่ครับ โอ้ เกือบครึ่งโลครับตัวนี้ ใหญ่พอสมควรอยู่ครับโอเคครับ ประมาณนี้ครับ ปลานิลครับผม โดนบ่ครับ เงียบ น่าจะบ่โดนครับผม ปลานิลครับผม โดนบ่ครับ โดนครับผม โดนครับ โดนตัวครับ ไปไหนละ ปลดปลากันครับผม ติดกิ่งไม้ครับผม โอเคครับ ปลดปลากันครับ เจอตัวละ เมื่อกี้นี่ติดกิ่งไม้ครับ ก็จะดึงหลุดครับ ใช่ครับ ประมาณส่ำเก่าแล้วครับ 3 ขีด 4 ขีด แต้ม 4 แล้วครับ ปลานิล โอเคครับ ได้ตัวแล้วครับ ใช้ส่ำกันหมดครับผม 3 ขีด 4 ขีด กำลังเหมาะครับ โอเคครับ แต้ม 4 ครับผม ปลานิลครับผม ตัวเล็กครับ โดนบ่ครับ บ่โดนครับผม โอเคครับ 4 แต้มครับผม ปลานิลครับผม คลิปนี้ ประมาณนี้ครับผม ครับผม คลิปนี้จัดไป 4 แต้มครับผม ปลานิลล้วนๆ ครับผม ผมก็จะขอหยุดคลิปเพียงเท่านี้แหละครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยครับเด้อ ขอบคุณครับ